Z T V.
Royal Enfield ประเทศไทยเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มครูเซอร์รุ่นใหม่ Royal Enfield Meteor สามร้อยห้าสิบ ซึ่งออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบเดินทางไกล ได้รับการพัฒนาเพื่อให้ความสบายขณะขับขี่ เป็นการผสมผสานอย่างมีเสน่ห์ของสไตล์การขับขี่มอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่มาพร้อมสมรรถนะที่ทันสมัย พร้อมที่จะสร้างประสบการณ์การขับขี่แบบท่องเที่ยวได้อย่างยอดเยี่ยม
ใน Meteor นะฮะสามร้อยห้าสิบ เรามีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับผม รถเรานะครับเป็นรถสไตล์ Easy Cruiser นะครับผม ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทย Royal Enfield นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราทำมาเสมอก็คือว่าเราฟังลูกค้าทุกคำพูด เราเอาสิ่งที่ลูกค้าพูดมาปุ๊บไปผลิตภัณฑ์ที่มันดีขึ้นดีไซน์รถออกมาตอบสนองต่อสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ฉะนั้นวันนี้รถ Meteor สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นรถที่ดีพร้อมที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้ขี่และ enjoy กับรถครับผม
Royal Enfield Meteor สามร้อยห้าสิบ เป็นรถที่มีสมรรถนะรอบด้าน ได้รับการพัฒนามาอย่างเหนือชั้น ทำให้มั่นใจได้ว่าจะมาปลุกกระแสความนิยม ในการขับขี่เพื่อการท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทดลองขี่และจองได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่าย Royal Enfield ทั่วประเทศไทยไปกันได้เลยค่ะ